สลากดิจิทัลไม่แผ่วงวดนี้แตก หนึ่งร้อยแปด ล้าน เศรษฐีใหม่ถูกคนเดียว หกสิบ ล้าน เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีโดยรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม ขณะเดียวกันเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดสาม เช่นเดียวกันพันโทหนุน ศันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโอกาสออกได้ทุกหมายเลขในทุกรางวัลมีโอกาสความน่าจะเป็นตั้งแต่หมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้าสำหรับผู้ที่ซื้อสลากหมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมเป็นผู้โชคดีโดยจะได้รับรางวัลหนึ่งใบใบละหกล้านบาทและรางวัลเลขท้ายสองตัวใบละ สองพัน บาททั้งนี้ยืนยันว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐาน ไอ โอ เอส เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนตัวเลขที่จะออกนั้นมีโอกาสเท่ากันทุกตัวเลขพันโทหนุนกล่าวว่าสำหรับผู้ซื้อสลากดิจิทัลในงวดนี้พบว่ามีจำนวนสลากถูกรางวัลที่หนึ่งรวมสิบแปดใบเป็นเงินรางวัลหนึ่งร้อยแปดล้านบาทแบ่งเป็นถูกหนึ่งใบจำนวนหนึ่งคนถูกสองใบจำนวนหนึ่งคนถูกห้าใบจำนวนหนึ่งคนและถูกสิบใบจำนวนหนึ่งคนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ